สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นเหมือนเดิมไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรบ้างจะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านศึกเลือกตั้งนายกอบจนะครับท่านผู้ชมที่อุดรธานีนี้ตอนนี้ก็ยังคงระอุอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านหลังจากบินกลับจากอเมริกานะเนี่ยมาช่วยหาเสียงงานนี้กันโดยเฉพาะกันเลยทีเดียวประกาศลั่นครับท่านบอกว่าเนี่ยอีก9 ปีเว้ยเฮ้ยประถามยังไงจ้าเนี่ยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลั่นอีก9 ปีนี่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมอันนี้พีพีส่งเข้าประกวดพิธาลั่นอีก9 ปีข้างหน้าเจอกันแล้วเนี่ยเตรียมกลับมา comeback เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ล่ะจ้าตอนนี้โดนตัดสิทธิ์ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม10 ปีเอ้ยแล้วถ้าเกิดถึงตอนนั้นล่ะจ้าเนี่ยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะต้องกลับมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านขนาดเดียวกันนะเนี่ยถามกันให้วุ่นนะครับท่านผู้ชมถามกันให้แซดถามใครถามจ้าชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับท่านผู้ชมอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับท่านเอ้ยโพชาทักษิณชินวัตรนะเนี่ยทำไมไม่เลี้ยงหลานอะไรประมาณนี้พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านก็มาทันทีเลยนะเนี่ยซัดชัยธวัฒน์ตุลาธนครับท่านเล่นใต้เข็มขัดอะไรประมาณนี้หลังแขวะทักษิณทำไมไม่เลี้ยงหลานอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าถ้าเกิดในสายตาน้องหนูโอ้ยถ้าเกิดผมรวยเป็นหมื่นล้านเป็นพันล้านนะครับท่านผู้ชมเป็นแสนล้านอะไรประมาณนี้เลี้ยงหลานเลี้ยงได้ครับท่านแต่ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงทุกวี่ทุกวันคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง3อะไรประมาณนี้ไม่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมถามยังไงต่อจ้าเนี่ยจ้างนะครับท่านผู้ชมมีเบี้ยสักอย่างเว้ยเฮ้ยกูจะไปกลัวอะไรวะเนี่ยจ้างพี่เลี้ยงอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตีกันวุ่นแล้วครับท่านพร้อมพงษ์นพฤทธิ์แห่งเพื่อไทยชี้ชัยธวัฒน์ตุลาธนแล้วเนี่ยหลังตอกทักษิณชินวัตรไม่เลี้ยงหลานอะไรประมาณนี้บอกขอให้เล่นการเมืองสร้างสรรค์พร้อมป้องอดีตนายกปราศัยกระทบเป็นธรรมดาโอ้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านพรรคประชาชนส่อเดือดนะเนี่ยหลังจากที่จอเทียถูกเคมถามเคมอะไรอีกแล้วเคมนโยบายน้ำประปากินได้นะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาอะไรกับผมไหมไม่เกิดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะเป็นตัวแทนแล้วครับท่านตัวแทนขายอะไรจ้ะเนี่ยตัวแทนดิไอคอนหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะเป็นตัวแทนนะเนี่ยขายเครื่องกรองน้ำเว้ยเฮ้ยโดยราคาก็ไม่น่าแพงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ประมาณหลักร้อยครับท่านเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติ20 ปีก่อนอะไรประมาณนี้ตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนั้นอยู่ภาคใต้ครับท่านแม่มึงเอ้ยเครื่องกรองน้ำแพงอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวต้องไปทางตาบานะครับท่านผู้ชมหรือว่าตากใบนะเนี่ยแล้วก็ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเป็นอย่างไรบ้างจ้าของถูกไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ครับท่านตอนนั้นก็ไปซื้อกันที่นู่นแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้เท้งครับท่านเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิแล้วก็ทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยกทัพปราศัยใหญ่อุดรธานีนะเนี่ยเย้ยทักษิณชินวัตรเขตบ้านจันทร์สองล่าก็ชนะมาแล้วโอ้ยแต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้นะโอ้ยตายแล้วกว่า หรือเปล่านะก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องติดตามครับท่านโดยกระแสพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นจะมีอีกหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่แน่ใจว่าเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปซาวเสียงตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนายกยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้ครับท่านผมชอบอยู่ในตัวนะครับอันนั้นก็อาจจะดังไอ้นั้นได้เพจดังครับท่าน อะไรวะเนี่ยถามธนาธรความจำสั้นหรือจับโป๊ะไหนบอกก้าวไกลไม่เคยใช้มาตรา112หาเสียงเฮ้ยแนวหน้ามาบอกแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะเนี่ยพรรคก้าวไกลไม่ได้เกี่ยวเว้ยเฮ้ยพรรคประชาชนนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการนำม112มาหาเสียงเลยนะเนี่ยไม่มีเรื่องนี้แล้วเชื่อไหมจ๊ะโอ้ยไปย้อนกอเทปดูนะครับท่านผู้ชม กูก็งงอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆครับท่านตอนนี้นะเนี่ยสถานการณ์จะบานปรุงบานปลายหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ข่าวนี้ค่อนข้างโดนใจผมครับท่านหลังจากไม่ค่อยโดนใจถามเรื่องอะไรเรื่องทรงผมสามขาวสามด้านอะไรสักอย่างหนึ่งรังสิมันต์โรมครับท่านโผล่ถามแรงนั้นเนี่ยผบตรหลังเตรียมจะฟื้นทรงผมขาวสามด้านครับท่านขาวสามด้านมันยังไงวะเนี่ยใช่ด้านชนด้านหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยด้านขาวขาวแล้วก็ข้างหลังขาวนะครับท่านผู้ชมทีนี้ตัดมาแม่มึงเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งครับท่านโอ้ยตำรวจได้อะไรวะเนี่ยจากทรงผมสามด้านสามขาวอะไรประมาณนี้ทำไมไม่เพิ่มประสิทธิภาพงานสวัสดิการนะครับท่านผู้ชมอันนี้เห็นด้วยครับท่านก็ต้องออกมายืนยันว่าเห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมอันไหนไม่เห็นด้วยก็ต้องออกมายืนยันครับท่านว่าไม่เห็นด้วยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อโอ้ยเรื่องนี้ก็บานปลายนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านสลิมเดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถามนะเนี่ยนายกแพทองธารนะเนี่ยกล้าดียังไงเว้ยเฮ้ยถามเรื่องอะไรอีกแล้วนะเนี่ยมึงจับผิดกูตลอดเลยนะไอเวนเนี่ยกล้าดียังไงไปนั่งข้างโจไบเดนนะครับท่านผู้ชมมีการเตรียมกันมาหรือไม่นะเนี่ยว่าจะขอนั่งข้างแล้วก็ช่วยดิฉันหน่อยได้ไหมช่วยอะไรอีกแล้วอันนี้สลิมพอดนะครับท่านผู้ชมพอดจากสลิมครับท่านช่วยทำเป็นยืนคุยกับฉันนิดนึงนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะให้คนถ่ายรูปมาอย่างไรต่อจ้าโอ้ยทีนี้คุยกันเพลินเลยนะครับท่านผู้ชมสลิมรับไม่ได้ครับท่านชื่นมื่นแพทองธารนายกรัฐมนตรีครับท่านสวนชุบอะไรวะสวมชุดผ้าไหมไทยนั่งข้างโจไบเดนร่วมงานเลี้ยงผู้นำเอเปกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เดือดกันให้วุ่นกันให้แว่นกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งไอ้นักร้องฟ้องจนพังนะครับท่านผู้ชมทั้งไอ้นักฟันธงส้นตีนส้นมือครับท่านซึ่งฟันธงอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยโอ้ยรอมากี่ชาตินะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่เคยเจอครับท่านที่มันจะถูกมากกว่าที่มันทำนายไว้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอย่างน้อยเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราทายไป10เรื่องนั้นเนี่ยทำนายไป20เรื่องนะครับท่านผู้ชมส่วนมากอะไรวะเนี่ยอย่างดีมันก็น่าจะถูกสัก16 17เรื่องหรือเปล่าว่าไอ้ที่ทำแฮตทริกนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเกือบทุกเรื่องนะครับท่านรู้ไปหมดเว้ยเฮ้ยรู้ไม่รู้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเรื่องอะไรจ้าเรื่องของตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมสภาพใบหน้าโอ้ยก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมผิวหยาบก้านครับท่านแล้วก็น่าจะอมทุกข์ด้วยนะครับท่านสำหรับหอกหักสากกระเบือตัวนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวไหนครับท่านช่างกับแม่มันไปก่อนนะเนี่ยส่วนตอนนี้ข่าวมันก็เวียนว่ายวกวนนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยหลังจากอิงนะครับท่านผู้ชมตื่นเต้นเยือนเอเปกครบรอบ20 ปีครับท่านในฐานะผู้นำหลังเคยมาร่วมคณะกับทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นครับท่านอิงก็ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อุ้งอิงครับท่านบอกมาเอเปกครั้งนี้นะเนี่ยเป็นครั้งแรกครับท่าน ไม่ใช่ แพทองธารชินวัตรบอกมาเอเปกครั้งแรกกับพ่อเมื่อปี 2004 นั้นเนี่ยครบรอบ 20 ปีอีกครั้งกลับมาในฐานะผู้นำนายกรัฐมนตรีไทยนะครับท่านผู้ชม ทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าม็อบรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยม็อบมึงนั้นเนี่ยยิ้มได้แล้วครับท่านถามเรื่องอะไรจ้าเนี่ยเรื่องชั้น 14 แน่เลยใช่ไหมใช่นะครับท่านผู้ชมม็อบมันก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องครับท่านเรื่องชั้น 14 นั้นเนี่ยช่วยกันหน่อยได้ไหมพี่น้องประชาชนเว้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งหนีพวกกูกลับบ้านนะตอนนี้คนก็น้อยอยู่แล้วนะเนี่ยอับอายขายขี้หน้าประชาชาติประชาชีเต็มที่มีหรือยังไม่อาจแน่ใจชั้น 14 นั้นเนี่ยต้องเอาให้ลงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ครับท่านพิชิตชัยมงคลแล้วก็แก๊งคปทนั้นเนี่ยยกเหตุทักษิณเสือกทุกเรื่องอะไรประมาณนี้หลังจากทักษิณประกาศเป็นสทรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ม็อบก็มีการถามนะเนี่ยเฮ้ยพรรคประชาชนหรือว่าพรรคฝ่ายค้านทั้งหลายแหล่นะเนี่ยทำไมนิ่งเงียบดูดายถามดูดายเรื่องอะไรดูดายเรื่องชั้น 14 นะครับท่านผู้ชมวันนี้รังสีมันโรมมาสานฝันให้ม็อบแล้วครับท่านต้องง้างปากเทวดาโรมยืนยันหาความจริงชั้น 14 ด้านคปทดักคอปปชอย่าเป่าคดีอะไรประมาณนี้เอ้ยคปทก็เตรียมยิ้มได้เลยนะเนี่ยรังสีมันโรมบอกมาแล้วครับท่านตอนนี้น่ากลัวเหลือเกินกลัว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 แล้วทำอย่างไรต่อดีจ้า add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือปลากระพงทุบครับท่าน 170 กรัม 150 บาทสินค้ามีมากมายหลายหลากกันเลยทีเดียว ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบและก็ท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ครับท่าน 500 กรัม 240 บาท 250 กรัม 140 บาท ค่าส่ง 40 บาท บริการเก็บปลายทางยังไม่มี Nut View โนสลิมคือเสื้อ 400 บาทพร้อมส่งนะครับท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังครับท่าน ส่วนอันนี้ก็เป็นลายใหม่นะครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็ชั้น 14 ชั้น 15 จะจบลงอย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ติดตามนะเนี่ยอีก 9 ปีข้างหน้านายกรัฐมนตรีจะต้องชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หลังจากพิธาลั่นนั้นเนี่ยถามลั่นอะไรลั่นอีก 9 ปีจะเป็นนายกที่ดีกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนายกที่ดีกว่าเดิมนี่ต้องเคยเป็นก่อนหรือเปล่าวะเนี่ยเราก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆโดนตัดสิทธิ์ไป 10 ปีครับท่านรอบหน้ากลับมานั้นเนี่ยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอาจจะได้เป็นนะครับท่านผู้ชมก่อนหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจบอกได้เฮ้ยแต่อย่าเที่ยวทำเล่นนะเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยตอนนี้นะเนี่ยเตรียมแพ้ได้เลยถามเตรียมแพ้ได้อย่างไรวะเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาประกาศแล้วนะเนี่ยรอบหน้าเว้ยเฮ้ยได้250 เสียงได้270 เสียงเป็นรัฐบาลพรรคเดียวแล้วน้องหนูว่าจะถึงไหมจ๊ะมันต้องถึงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมนะเนี่ยเขาประกาศนะครับท่านผู้ชมแลนสไลด์ทุกที่ทุกเวทีกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยในการเลือกนายกอบจแล้วชนะหรือยังจ๊ะยังไม่มีนายกอบจที่เป็นของพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนแม้แต่ที่เดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ 17-0 ครับท่านเลยแล้วถ้าเกิดสนามนี้ล่ะจ๊ะสนามนี้มี2ตัวแปรนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติเพื่อไทยชนะนะเนี่ยแล้วชนะไม่เยอะนะครับท่านทักษิณหน้าแตกครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดก้าวไกลล่ะจ๊ะถ้าเกิดก้าวไกลแพ้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยมันจะคารากระสังเลยนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดเพื่อไทยแพ้ล่ะจ๊ะอันนี้ก็น่าจะต้องตัวใครตัวมันนะครับท่านผู้ชมทักษิณเสื่อมมนขังก็อาจจะเป็นได้อย่างน้อยก็ต้องคะแนนขาดนะครับท่านผู้ชมถ้าขาดไม่เยอะนั้นเนี่ยก็อาจจะเข้าตัวอีกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โอ้ยก็อีลุงตุงนางสังขยานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านมีการออกมาถามไถ่กันเยอะนะครับท่านผู้ชมหลังจากช่อพรรณิการนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาโต้นะครับท่านเรื่องนั้น เรื่องนี้แล้วมีเรื่องอะไรอีกบ้างจ้าไอเราก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อตอนไหนก่อนดีนะครับท่านผู้ชมโดยเคยไปออกรายการสรยุทธ์ครับท่านช่อพนิการยืนยันนะเนี่ยหลังจากสรยุทธ์ถามธนาธรไปฮ่องกงเคยไปฮ่องกงไปเจอทักษิณไหมไม่เคยไปจ่าไม่เคยไปจ่าแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าธนาธรบอกไปจ่าไปจ่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยมันก็มากมายหลายประการกันเลยทีเดียวครับท่านด้านบุ๊กดนุพรแล้วเนี่ยโต้พิธารู้ดีที่สุดทำไมจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้หลังข้องใจทักษิณชินวัตรปราศัยอะไรประมาณนี้รัฐประหารทำคนจนนะครับท่านผู้ชม มันก็เวียนว่ายวกวนจนเหมือนเดิมกันเลยทีเดียวครับท่านก็ส่งแรงใจแรงเชียร์นะเนี่ยถามแรงเชียร์ให้ใครวะเนี่ยเฮ้ยมีอยู่คนนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เขาหายหน้าหายตาไปเลยนะเนี่ยคนนั้นของผมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าช่วยกลับมาหน่อยใช่ไหมเอ้ยได้ไหมนะเนี่ยขนาด Facebook ผมยังปักหมุดเป็นหัวแรกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันครับท่านส่วนตอนนี้ว่าเฮ้ยมีการถามไถ่นะครับท่านผู้ชมเรื่องของสนธิลิ้มทองกุลนะเนี่ยกับทนายเดชาจบลงแล้วหรือไม่หลังจากที่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับท่านผู้ชมทนายเดชาผมก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อตอนไหนดีเว้ยเฮ้ยตอนแรกก็บอกนะเนี่ยสนธิละผมไม่กลัวหรอกอย่างคุณนะเนี่ยมีอะไรที่ผมต้องกลัวเกิดมาผมไม่เคยกลัวใครอะไรประมาณนี้เดชาก็วอนไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าสักพักคลิปกลับมานะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดใหม่ครับท่านพี่สนธิเขาไม่ยุ่งกับผมแล้วนะเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรกันแล้วต่างคนต่างแยกย้ายเขาไม่ว่าผมผมก็ไม่ว่าเขาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้ยังไม่จบง่ายนะครับท่านผู้ชมทนายเดชาก็ออกมาอีกแล้วครับท่านแต่ไม่รู้ว่าซัดช่องไหนนะเนี่ยมันจะมีสำนักบางสำนักไว้เฮ้ยถามทำไมอีกแล้วทนายเดชาเนี่ยเขาชอบนั่งพูดคนเดียวอะไรประมาณนี้แล้วสังเกตนะเนี่ยจะไม่มีโฆษณาสำหรับรายการนั้นๆไม่เหมือนโหนกระแสนะเนี่ยโหนกระแสพี่หนุ่มกรรชัยเขาเป็นกลางอะไรประมาณนี้โอ้ยแล้วพิธีกรคนเดียวไม่มีโฆษณาเข้านี่กูก็นึกไม่ออกนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะนึกออกว่าเนี่ยประชาชนทั้งหลายถ้าเกิดนึกออกบอกมาทีนะครับท่านผู้ชมเดชาตอนนี้ครับท่านก็กลับลำไปกลับลำมานะครับท่านไม่รู้ว่าจะกลับลำไปถึงไหนตอนนี้เรือแทบคว่ำแล้วครับท่านซ้ำร้ายนะเนี่ยทัวร์ก็ลงนะครับท่านผู้ชมยับเยินคารูปี๊บกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะบานปลายไปถึงไหนส่วนตอนนี้ครับท่านคนนี้กลับมาเดือดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสำหรับวันชัยสอนสิรินะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้อ่านไม่ทันครับท่านวันชัยสอนสิริอดีตสวลอดช่องนะครับท่านผู้ชมฟาดแรงนะเนี่ยพวกป่วยจิตวิตถารติดลมทักษิณชินวัตรนะเนี่ยเชื่อทักษิณช่วยเพื่อไทยหาเสียงไม่กระทบรัฐบาลอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันจะมองได้สองแบบนะเนี่ยคุณวันชัยถามยังไงบ้างจ้ามันก็จะมีไอ้พวกของหักสักกระเบือบางส่วนนะครับท่านผู้ชมออกมาบอกเนี่ยเดี๋ยวทักษิณจบแล้วนะเนี่ยในเดือน22 พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมวันนี้มีความหมายกับผมมากครับท่านแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทักษิณนะเนี่ยเฮ้ยโดยลุ้นกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมวันที่ 22 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะเนี่ยทักษิณจะโดนหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้มันจะรับคำเขาจะรับคำร้องหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าสำหรับไอ้ตัวนั้นมันคือตัวไหนจ้ามันเป็นอึ่งอ่างคางดำนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนเหมือนกันครับท่าน ก็ออกมาดีใจนะครับท่านผู้ชมเตรียมได้เลยเอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมองทักษิณชินวัตรหาเสียงอุดรกลัวสุดขั้วกล้าสุดขีดอะไรประมาณนี้โดยลิ้วล้อครับท่านเสลอโผล่หัวกระบาลออกมาไม่หยุดยั้งนะเนี่ยลั่นทักษิณกลัวสุดขั้วกล้าสุดขีดนะจับตาแรงกระเพื่อมทางการเมือง22พฤศจิกายนนี้เฮ้ยแล้วพอ22พฤศจิกายนนี้ผ่านไปละจ้ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมและน้องหนูฟันธงได้ไหมเนี่ยว่าจะรอดหรือไม่รอดฟันธงรอดนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่มาทางซ้ายผมก็ต้องไปทางขวาครับท่านมั่นใจว่าจะถูกด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าโอ้ยโดยการเมืองผมก็อ่อนกว่ามันเยอะนะครับท่านผู้ชมชีวิตผมก็รุ่นน้องกว่ามันเยอะครับท่านแต่เรื่องนี้ผมว่าผมมองขาดกว่ามันครับท่านเพราะอะไรเจ้าเนี่ยผมไม่มีอคติบังตาหรือเปล่าอคติมันมีทุกคนนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้บางตัวนั่นเนี่ยเหมือนกับหมาเห่าครับท่านทักษิณบอกนั่นเนี่ยคนก็อยู่ส่วนคนเว้ยเฮ้ยหมาก็อยู่ส่วนหมานั่นเนี่ยเที่ยวไปฟังเสียงเห่าหอนเป็นอย่างไรบ้างจ้าออกมาดิ้นกันหลายตัวเลยนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นผมนั่นเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นเพราะอะไรจ้าเพราะเรารู้อยู่แล้วนะเนี่ยว่าเราเป็นมนุษย์นะครับท่านผู้ชมแต่บางตัวครับท่านหน้ามันขายไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีท่านประธานเป็นอย่างไรบ้างท่านประธานสบายดีหรือเปล่าสวัสดีด้วยท่านประธานโดยแต่เรื่องนี้บรรทัดสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชมไอ้นักฟันธงฟันแถทั้งหลายนะเนี่ยแต่เรื่องนี้ก็จะไม่เท่าเรื่องวันที่ 22 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้โดยไอ้นายจุดๆนะครับท่านผู้ชมค่ะ อึ่งอ่างฟันดำเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องทักษิณชินวัตรแล้วก็เพื่อไทยนะเนี่ยล้มล้างการปกครองของนายธีรยุทธ์อะไรประมาณนี้และอาจจะสั่งให้แพทองธารนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีอีก2คนหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองทันทีจะกระเพื่อมไหมจ้าไม่กระเพื่อมไม่กระเพื่อมเพราะอะไรเพราะศาลไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอุ้ยเกือบไปแล้วกูถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่เติมหรือเปล่านะเนี่ยแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปทีนี้ก็ต้องลุ้นม็อบนะครับท่านผู้ชมหนทางเดียวของพวกมึงแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้ม็อบกับผีทั้งหลายแหละส้นตีนส้นมือนะเนี่ยจัดมาแม่มึงเอ้ยปีกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมประชาชนยังมานะเนี่ยเท่ากับกระจุกยุกอุยหมออ้อยเซเว่นข้างบ้านผมนะครับท่านผู้ชมคนต่อคิวครับท่านไม่ใช่ต่อคิวที่เคาน์เตอร์จะจ่ายเงินนะครับท่านผู้ชมคนต่อคิวนะเนี่ยรอจะเปิดตู้แช่ครับท่านคนยังเยอะกว่าไอ้พวกม็อบหอกหักสักกระเบือนี้เลยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตุ้ยมึงก็กลับบ้านไปซะเถอะโดยตอนนี้มีข่าวลือนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยคนแห่หนีกันแล้วครับท่านหนีไปไหนจะหนีกลับไปนอนบ้านนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ดูไปแล้วม็อบสิ้นไร้อนาคตครับท่านอาจารย์เจตอะไรสักอย่างหนึ่งโทกะวันนิโทนะวันนิโทนะอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเนี่ยจำนามสกุลไม่ได้ขออภัยด้วยที่มาจากเอลวากาดอร์ไม่ใช่เอลซัลวาดอร์นะครับท่านผู้ชมเป็นลูกครึ่งไทยเอลซัลวาดอร์โอ้ยเมื่อกี้ขออภัยครับท่านผิดจริงนะเนี่ยหลังจากเคยไปขึ้นเวทีก็อะไรวะคปท.ตอนนี้ก็เงียบหายนะครับท่านผู้ชมพี่ปองอัญชลีเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยตอนนี้พี่ปองแกก็จัดรายการอยู่ที่แนวหน้านะครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมกันได้นะเนี่ยก่อนหน้านี้ออกมาเนี่ยดิฉันจะมาทุกวันจันทร์นะถามมาที่ไหนมาที่ไหนจ้าพี่ปองเนี่ยดิฉันจะมาทุกวันจันทร์เลยนะเนี่ยเวทีม็อบคปท.ช่วงบ่ายๆแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมาอยู่หรือเปล่านะเนี่ยโอ้ยก็ต้องส่งแรงใจนะครับท่านผู้ชมขนาดเดียวกันครับท่าน ทำไมม็อบมันไม่ปังเหมือนกับตอนสมัยสุเทพจัดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ยังเป็นคำถามครับท่านที่สลิ่มต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมต่างสุมหัวแล้วครับท่านเฮ้ยพวกเราทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยทำไมมันไม่รุ่งเรืองเหมือนปี57วะองค์ประกอบหลายๆอย่างเว้ยเฮ้ยโดยม็อบกับพีนะเนี่ยน้ำหน้าอย่างพวกมึงเหรอวะเนี่ยจะมาเทียบกับม็อบอะไรวะปี57โดยตอนนั้นนะครับท่านผู้ชม มันมีหลายบริบทกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งกลุ่มจุดๆนั่นเนี่ยออกมาหนุนอะไรประมาณนี้แล้วก็ต่อการเงินนะครับท่านผู้ชมโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยได้ออกมาเปิดเผยกับ BBC หรือว่าสื่อนอกสื่อไหนไม่อาจแน่ใจเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้เงินไปประมาณจุดๆกี่ล้านบาทก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เงินส่วนตัวของบรรดาแกนนำครับท่านแล้วก็เงินบริจาคนั้นเนี่ยอีกประมาณจุดๆนะครับท่านผู้ชมหลายร้อยล้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยรวมๆแล้วน่าจะ400หรือว่า5หรือว่าพันกว่าล้านไม่รู้นะครับท่านผู้ชมในการที่จัดอะไรว่าม็อบล้มยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเฮ้ยแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะเฮ้ยอาจารย์สุขุมนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนไอ้นักข่าวนักเสียมตัวหนึ่งครับท่านซึ่งตอนนี้นะเนี่ยโดนเนรเทศออกไปแล้วได้ยิงคำถามเฮ้ยเนี่ยแบบนี้นะเนี่ยเขาจะสำเร็จไหมเนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ยดูทรงไปแล้วนะเนี่ยทักษิณชินวัตรอาจจะต้องโดนนะเนี่ยชั้น14แล้วอาจารย์สุขุมตอบไปอย่างไรจ๊ะอาจารย์สุขุมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยบางทีนะเนี่ยเรื่องชั้น14คนที่ไปร้องไปอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยซึ่งน่าจะหมายถึงเสรีวิสุทธ์นะครับท่านผู้ชมอาจจะโดนซะเองหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเพราะเขาไม่ให้ไปเจออะไรประมาณนี้แล้วไปเจอได้อย่างไรไอ้พิธีกรนั้นก็อึ้งไปนะครับท่านผู้ชมอึ้งไปเพราะอะไรจ๊ะอึ้งไปเพราะว่านั้นเนี่ยทำไมถามไปแบบนี้แล้วนะเนี่ยทำไมอาจารย์สุขุมไม่ตอบแบบที่ข้าต้องการว่าสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าดูท่าน่าจะเอียงเกินนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลยไร้สังกัดอีกรอบหนึ่งครับท่านก็ไม่ที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็มาปั่นกระแสกันเยอะแยะไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเนี่ยพอโดนบีบนะเนี่ยโดนรัฐบาลบีบถามบีบพี่อะไรมึงนักหนาบีบให้ออกจากรายการไปอะไรประมาณนี้โดยมันก็ต้องวินิจวิเคราะห์หลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นคนแบบผมนี้แต่ก่อนก็อาจจะดูนะครับท่านผู้ชมแต่หลังๆมาครับท่านรู้สึกว่าแม่มึงเอ้ยจะเอียงเกินเหตุนะครับท่านก็เลยไม่กดเข้าไปดูไอ้นั้นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้า ตอนนี้ก็น่าจะกดเข้าไปดูได้บ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมพิธีกรมาใหม่ครับท่านแต่ก็เป็นเจ้าเดิมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจัดอะไรนะเนี่ยไม่ได้เอียงแบบกระเทเล่ครับท่านโอ้ยตอนอยู่อีกที่หนึ่งนะเนี่ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พอมาอีกที่หนึ่งล่ะจ้าลักษณะไหลลางออกนะครับท่านผู้ชมมันน่าทุเรศสิ้นดีกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับไอ้หอกหักสกเวนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยความจังไรมาที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวไหนเหมือนกันครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องลุ้นครับท่านเรื่องระหว่างทักษิณชินวัตรนะเนี่ยเรื่องระหว่างพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้ช่อพนิกานะครับท่านผู้ชมจะชนะหรือว่าจะไม่ชนะอะไรประมาณนี้ช่อพนิกาก็ออกมาแจ้งนะครับท่านผู้ชมบอกนะเนี่ยสาเหตุที่จัดรัฐบาลตอนนั้นไม่สำเร็จก็เพราะว่าเนี่ยพรรคภูมิใจไทยโทรเข้ามาแล้วโทรเข้ามาแล้วยังไงต่อเพื่อไทยเป็นคนบอกเองนะเนี่ยไม่เอาภูมิใจไทยแล้วเป็นอย่างไรต่อผมก็ไป คนนะครับท่านผู้ชมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นคนออกมาประกาศตอนนี้นะเนี่ยเสียงของเราพอแล้วนะเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาภูมิใจไทยมาร่วม เสียงก็ขาดแล้วอะไรประมาณนี้ไหมสิริกัญญาก็ออกมานะเนี่ยตอนนี้ได้ครบแล้วถามครบอะไรเจ้าเนี่ยโอ้ยสวเสียงครบแล้วนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายวางใจได้ครับท่านแล้วตอนนี้วางใจได้ไหมจ๊ะ ก็ต้องคิดกันเอาดูนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วถ้าเกิดน้องหนูอยู่ที่อุดรธานีจะเลือกใครโอ้ย มันก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมแต่ผมนั้นเนี่ยใจเดียวครับท่านมาทางไหนผมก็เลือกคนนั้นนะครับท่านผู้ชมถามคนนั้นล่ะคนไหนเฮ้ยคนติดตามผมน่าจะรู้อยู่นะครับท่านสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอีกทีนะครับท่านผู้ชมโดยม็อบนี้ไม่มีทางสำเร็จได้ครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้ยมันไม่มีตัว top นะเนี่ยโดยท็อปดารณีนุชหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอันนั้นเขาเคยออกมา ตอนม็อบสุเทพครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยถ้าเกิดได้ดาราสลิมมาอีกหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมม็อบจะดีขึ้นหรือไม่ไม่นะครับท่านเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยใครไปม็อบเมื่อประมาณม็อบสุเทพอะไรประมาณนี้หลายคนนะครับท่านผู้ชมก็ยังอ่วมครับท่านบางคนก็โดนแบนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมผมมานั่งนึกครับท่านเฮ้ยปี57สุเทพเป็นฮีโร่นะเนี่ยคนที่ไปออกไปร่วมม็อบเป่านกหวีดกับสุเทพเป็นฮีโร่เหตุการณ์ผ่านมาไม่ทันได้กี่ปีทีนะครับท่านผู้ชมตาลปัตรครับท่านถึงกันแบนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้โอ้ยการเมืองมันโหดร้ายนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆอันนี้ไม่โหดร้ายครับท่านคือสินค้าจากช่อง Nut View นะครับท่านผู้ชมเพียงแค่เข้าแอปพลิเคชัน LINE แล้วก็ add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขนะครับท่านผู้ชมวันนี้ขออภัยครับท่านไม่ได้นอนทั้งคืนเลยมันสลุดสลวนวนไปวนมาก็ต้องขออภัยให้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน